มาครับทุกคนครับมาต่อจากคลิปเดิมนะจากลุยแรงขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะครับก็ขาดอยู่ห้า point ด้วยกันนะครับยังขึ้นไม่ได้นะในเกมนี้ผมก็จะพามาลุยแรงขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเหมือนเดิมครับนัดนี้เป็นนัดที่ หนึ่งร้อยนะถ้าชนะก็เป็น win หนึ่งร้อยนะครับก็จะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งทันทีนะครับถ้าเสมอก็ต้องเจอกับดิวิชั่นสูงๆนะครับ ถึงจะได้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะนี่นะครับการพบกันมานะครับผมก็ ชนะนะติดต่อกันนะครับน่าจะสี่นัดนะครับนี่ ชนะติดต่อกันสี่นัดนะมีแต่สกอร์สูงๆทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นแผนเดิมเลยนะ สี่ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับแจ่มๆเลยสำหรับแผนนี้นะครับ ก็ ติดมือไปแล้วครับสำหรับแผนนี้โอ้โหถือว่าค่อนข้างชอบมากๆเลยนะเล่นง่ายเข้ามือจริงๆเลยนะครับ ใครที่เข้ามาชมนะครับก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับทุกคนครับเพื่อเป็นกำลังใจนะมาสุ่มแรงมาครับเจอกับดีไหน มาลุ้นกัน โอ้โหครับทุกคนเจอกับ ดี หนึ่ง ซะงั้นนะครับแรง ห้าพันแปดร้อย นะ อือหือกับเรา ดี สอง นะครับจะเพื่อ จะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะแต่ว่าก็สุ่มมาเจอ ดี หนึ่ง แรง ห้าพัน ซะงั้นนะครับของเราอยู่ที่แรง สี่พัน นะใน สี่หมื่น นะครับในตอนนี้ นี่นะสำหรับทีมเราก็เช็คความพร้อมแล้วก็ความฟิตก่อนครับ แล้วก็เลือกชุดแข่งนะโอ้โหเจอกับ ดี หนึ่ง ตึงๆแบบนี้นะครับจะเป็นยังไงครับต้องติดตามเลยนะในคลิปนี้ครับ ดูครับแผนเขาครับแล้วก็นักเตะนะครับ booster นะครับมีปีกพร้อมกับ booster ทั้งหมดเลยนะครับ ร้อยสอง ร้อยสามนะครับตึงๆร้อยสี่ครับทุกคนดูเมสซี่ร้อยห้าครับ ล็อกบาลูมินิเกโดครับตัวสำรอง โอ้โหทีมครับสุดจริงๆนะ ส่วนของเรานะครับนี่ก็มี epic booster บ้างนะครับ epic ร่างเดิมแล้วก็มี Showtime นักเตะ นะครับแลกฟรีบ้างนะผสมกันไปนะครับมาในเกมนี้นะครับถ้าเราเสมอนะ น่าจะได้ประมาณห้า point ขึ้นอยู่นะครับ ก็จะการันตีขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเราชนะนะครับก็การันตีขึ้นดิวิชั่นหนึ่งทันทีเลยนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะถ้าสุ่มมาเจอกับดิวิชั่นหนึ่งแบบ แรง ห้าพัน ตึงๆแบบนี้นะครับ มา จะเอาชนะได้หรือเปล่าหรือว่าจะเสมอหรือแพ้ครับมาติดตามกันเลยครับจะขึ้นได้ไหม ดี หนึ่ง อ่ะต้องจริงจังกับการ ดี หนึ่งซะแล้วครับโยกได้ทักทายก่อนเลย แต่ว่าโอ้โหกระตุกครับทุกคน ไม่รู้เป็นไรครับกระตุกครับ
Se dio cuenta enseguida
ดู โอ้โหกดไม่ไปเลยครับ อ่ะขอสกัดก่อน
lo dijo todo.
อือหือดูครับ
Formas,
ต้องเคลียร์บอลออกก่อนนะครับ แล้วก็ต้องกดหยุดเกมก่อนนะ เพื่อว่าลดการกระตุกนะครับ ดูครับกระตุกเลยนะ กดแทบไม่ไปเลยครับ มาบอลออกทีมาครับ ขอหยุดเกมนะครับ มากลับมา น่าจะไหลลื่นนะครับ มาโอ้โหมาไหลลื่นแล้ว เขาได้บุกแบบนี้ครับแต่ว่ายัง บล็อกไม่ได้ครับ มาจังหวะนี้ซิโก้ก็ล้ำหน้าไปก่อนออฟไซด์นะครับ เราได้ลูกตั้งเตะนะครับ จากเส้นประตูครับดีได้ครับเลย เปิดยาวๆออกมาครับจังหวะนี้พักไม่ได้ครับลูมินิเก้ โรดี้ครับขึ้นมาก่อนลูกชอ ดีได้ครับ ออกบอลยาวมาเลยครับจังหวะนี้เก็บได้ครับ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โยกหลุดไหมไม่หลุดครับทุกคน โอ้โห ถือว่าแจ่มจริงๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ผมก็ติดใจไปเลยนะครับเล่นมา ค่อนข้างเยอะเลยนะโอกาสชนะนะครับถือว่ามีผลสูงจริงๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้นะใครที่ชอบเล่นเกมรุกนะครับเกมบุกมันๆแผนนี้นะครับ สวนกลับแจ่มจริงๆเลยครับทุกคน มาดูจังหวะนี้ก่อนครับคิมมิดได้ stunning cross เข้ามาครับได้โคก แต่ว่าก็เข้าข้างตะข่ายนะครับจังหวะนี้ ถือว่า เขาได้กดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นะต้องออกบอลยาวนะครับให้หน้าพัก ได้ไหมจังหวะนี้เสียบอลอีกเลยครับ ยังไง จ่ายมาซิโก้ จะทำชิ่งกับบีย่าครับ ติดบล็อกโอ้โหจ่ายให้กับซิโก้ซะงั้นไม่ยิง ลูกชอ โอ้โหจังหวะนี้ครับ เราก็ยังตั้งเกมไม่ได้เลยครับ แฝงรายการจ่ายมาจังหวะนี้เราก็ ดักได้ก่อนนะครับ ใครที่เล่นเกมนะครับดักบอลดีๆนะครับโอ้โหถือว่าแผนนี้ แจ่มนะ แล้วก็ต้องออกบอลใจเย็นๆนะครับ เนม่าครับเสียบอลอีกแล้ว ยังบุกไม่ขึ้นเลยครับทุกคน ซิโก้ จ่ายมาติดเราเหมือนกัน จังหวะนี้ครับ รากาศยังดักได้ก่อน ยังไงครับ คอตาคูต้าออกมาครับจังหวะนี้ได้ไหมโยกมาเนมาเนมาแทงไม่หลุดครับ ติดปูโย มากิลิเล่จังหวะนี้ยังไง มาขอสวนหน่อยโอ้โหปูโยดักได้อีกแล้วครับ โดนกดนะครับช่วงครึ่งแรกนี่ครับนี่ยังไง ยังได้ครับ ต้องออกบอลยาวแล้วจังหวะนี้โยนครับ ออกบอลยาวมาจังหวะนี้ได้ไหมเก็บบอลได้ครับ หมดเวลาครึ่งแรกนะครับโดนกดเกือบทั้งเกมเลยนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะก็ยังเสมอกันอยู่นะครับแต่ว่าการครองบอลนะครับห้าสิบ ห้าสิบนะ พาสบอลก็ค่อนข้างสูสีกันนะสี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่นะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสจบ นะครับมาครึ่งแรกมาลุยต่อครึ่งสองนะครับ ครึ่งหลังแบบนี้นะครับจะเอาชนะได้หรือเปล่าจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเกือบหลุดครับ โอ้โหแทงแบบนี้ ยังมีปูโยนะครับดักได้ก่อนจ่ายบอลอะไรครับเนี่ย คนละช่องเลยครับไม่ไปครับ เดินสวนมาแล้ว ซิโก้ โรดี้ครับดักได้
Es un ejemplo
ขอสวนคืนบ้างครับ
hay que hacer
เนมา เนมา ออกบอลมาจังหวะนี้ยังไง ลูมินิเก้ จ่ายมาให้กับลูกชอลูกชอทันครับ จะคอร์สครับแต่ว่าติดปูโยอีกแล้วครับ ปูโยเก็บกินทั้งเกมเลยทุ่มเร็ว ปูโยอีกแล้วครับสกัดออกข้าง เขาก็มีหล่นเหมือนกันนะครับ ทุ่มมาจังหวะนี้เมสซี่ โยนครับยิงเลยครับ ถือว่าได้ลุ้นเหมือนกันครับยิงจังหวะนี้
Son muy potentes y los defensores
ผู้รักษาประตูครับ
Así que tienen que cerrarse rápido.
สั้นๆปูโยครับ จะเล่นสั้นๆบิวอัพครับเสียบอลให้เราซะงั้นนี่มาแทงมาจังหวะนี้นี่ โอ้โหเมสซี่ครับไม่ทัน เสียโอกาสอีกแล้วครับ ก็ยังเก็บบอลยังไม่ได้ยิงเลยนะครับ มาถ้าเราเสมอนะครับก็ถือว่ายังมีโอกาสขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้เหมือนกันครับแต่ว่าขอชนะได้ไหมยังไงเอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ได้ยิงอีกแล้วครับ กดยิงไม่ติดครับ อะไรกันครับเนี่ย มารินี่ครับมารินี่ให้มาควาตาคูตา โรดี้โรดี้ครับจ่ายพลาดอีกแล้วมากิเลเล่ครับซะงั้นเลย โยนครับโยนครับโยกหน้าโยกหลังครับจ่ายมา โรเบโตคาร์ลอสคาร์ลอสครับเจอดักได้เหมือนกัน
Todavía no
โยนครับเอ็มบัปเป้เมสซี่
Contragolpe elaborado
โรดี้ครับ ลูมินิเก้มาจังหวะนี้ครับโล่งๆแล้วเนี่ยมา เนมาได้ดวนดวนคิมมิดไม่ผ่านคิมมิดครับ เจอคิมมิดดักแต่ว่าเราก็ดักได้คืนครับ ลูกชอ ลูกชอครับคืนมา เมสซี่ ใจเย็นๆครับขอจบสักหน่อยครับเมสซี่ให้มาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จบ แต่ว่าก็ติดบล็อกก่อนครับ โอ้โหครับ บุกอย่างตึงเลยครับมา เราก็เริ่มค่อนข้างจะตั้งเกมได้แล้วครับยังไงได้ไหม ไม่ได้ครับ เสียบอลอีกแล้วครับเจอสวนแล้ว ซิโก้ โยนครับ เร็วครับโอ้โหกัวนิโอครับ ยังยกขาสกัดไปได้ เนย์มาร์ครับจ่ายจังหวะเดียวก็พลาดแล้วครับ ยังไงคิมมิดคิมมิดครับให้กับลินเซนครับลาอุน โยกให้กับซิโก้ซิโก้ยังไงจ่ายมาจังหวะนี้ครับออฟไซด์ไปก่อนครับ ไม่งั้นมีโอกาสจบเหมือนกัน เตะจากเส้นประตูครับเปิดยาวออกมา ถึงซอนฮึงมินครับลงมาใหม่ โมเซล่าลงมาใหม่เหมือนกัน ลัดฟอร์ดลงมาใหม่เหมือนกันครับ ใช้นักเตะที่มีความเร็วเหมือนกันครับ ลงมาในแดนหน้าห้าคนเลย แต่ว่าจังหวะนี้ครับยังดีสกัดไปได้ครับ
Imperdonable. Cuando estás lanzado al contragolpe, tenés que resolver con decisión.
ทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับโอ้โหต้องลุ้นกันเลยครับถ้ายิงไม่ได้เนี่ย
Hizo todo lo contrario.
ไม่หลุดครับเรียบร้อยครับเสมอกันครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแบบนี้เลยโอ้โหต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ห้า point ขึ้นไปไหมถ้าได้ห้า point ขึ้นไปนะครับก็ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งทันทีเลยนะครับกับการลุยแรงมานะครับเราก็สุ่มเจอดิวิชั่นหนึ่งแรงห้าพันแบบนี้นะครับมา มาลุ้นกันครับจะได้กี่ point ดิวิชั่นหนึ่งไหมยังไงครับ อือหือดิวิชั่นหนึ่งครับได้หก point ครับทุกคน หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง นะครับอือหือตอนนี้เรตติ้งของเรานี่ครับดิวิชั่นหนึ่งมาแล้วครับจริงจังสักทีก็ถือว่าเล่นไปเยอะเหมือนกันนะ ชนะไปเก้าสิบเก้านะครับทุกคน แพ้ไปเจ็ดสิบหกเสมอไปหกสิบเอ็ดนะ ก็ถือว่าเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เพิ่งขึ้นได้นะครับสำหรับดิวิชั่นหนึ่งนะในตอนนี้นะครับใครที่อยู่ดิวิชั่นไหนแล้วนะใช้แผนไหนนะครับสไตล์ไหนบ้างก็สามารถมาเม้นมาแชร์กันได้เลยนะครับในคลิปนี้นะผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ